มัทฉะบาร์ของกาลเกตนี่เขาจะมีเลเวลทั้งหมด 6 เลเวลนะคะ นี่เปิดกล่องมาก็แท้แด
น่า eat มาก
อ่ะ แท่งแรก
อันนี้คืออ่อนสุด
เป็นตัว Baby Leaf
นม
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 หอมชาเขียวนิดๆ
เอาไว้ก่อน เลเวล 2 First Morning
ก็ยังนมอยู่ ก็มาชาเพิ่มมาอีกนิดนึง
นิดนึง หวานอยู่
หวาน
เลเวล 3 Tokyo Calling
อันนี้ดี
ขมแล้วนะ
เริ่มขม
อันนี้เริ่มขมละ เลเวล 4 มัทฉะมูส
ชาเขียวตีขึ้นจะ ขมกว่าเมื่อกี้เพิ่มมานิดนึง แต่อร่อย
ขม แต่ ถ้าแบบว่าอร่อยสุดก็คือน่าจะเนี้ย เลเวล 5 Overdose
ขอนิดเดียว
ขม แต่ก็ยังหวานอยู่นะ เลเวลสุดท้ายตัวนี้จะเป็น Final Burn ถูกต้องแล้ว เป็นโฮจิชะค่ะตัวนี้ ก็คือโฮจิชะ แต่ไม่ขม โฮจิชะไง
อันนี้อร่อย ชอบอันนี้ที่สุด
เขาชอบเลเวล 4 นี่ทั้งหมดทั้งมวลคือฝีมือการกินของเราเองนะ มีทั้งหมด 6 เลเวลนะคะ ของ The Garagate ใครอยากลองชิม ลองจิ้มตะกร้า เดี๋ยวเมย์ทิ้งพิกัดไว้ให้ ถามว่าคน love ชาเขียวน่าจะชอบ แล้วก็ช็อกโกแลตด้วยเนาะ
ชอบมาก
อร่อย
อร่อย